บนรถมีน้ำให้มันล้างด้วยวะ
อีเช่ทำอะไร
เอามาเลยสองสามต้นเผื่อนี่บ้านกูมีดินนะ
จะถอนยังไง
บ้านกูมีดินบัว
หรอ เนี่ยมันถอนยาก เนี่ยมาถอนได้มึงลองมาถอนกันดิถ้ากูว่ากูถอนยังไงเนี่ยมาขุดอะดิ
มีที่ขุดไหมอะ
ปฏิบัติการล่าท้าผีก็คือเปล่า ปฏิบัติการตามหาบัวหลวงนะคะ
เอาตรงนี้
ต้องการต้นที่ดีที่สุด เพื่อเอาไปปลูกทางด้านซ้ายของบ้านนะ กระเทยลงแล้วหนึ่ง
โอ้ยเนี่ยมันต้องขุดว่ะมึง อู้
เมื่อเพื่อนอยากได้บัวหลวงนะคะ
ไม่ได้ด้วย เฮ้ยต้นนี้มีดอกด้วยไอ้เหี้ยนะยังเหลียงไหมรักไม่ได้เลย
เฮ้ยมันจะขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
ขึ้น
รัก
ใส่กระโปรงทุกครั้งที่มันแต่งตัวสวย
ทำไมเหี้ย
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง
รัก โอ้ตอนนี้แข็งแรงกว่า ว้าว อุ้ยจริงด้วยอ้าวอีกแล้วเลย โอ้ยกูแข็งแรงก็บัวอีกแล้ว
เฮ้ยมึงแล้ว
ปารูนั้น กำลังทำไมคะ กำลังหาบัวหลวงเพื่อที่จะไปทำอาชีพเสริมนะคะ ดูความสามารถของปารูสิคะ โอ้โห เธอช่างเก่งกล้าสามารถเหลือเกิน ปารูเอาต้นสวยๆนะคะปารู
มันเป็นรากมันเป็นไรอยู่ ที่เขาเอายังไง
น้ำใหญ่ๆข้างหลัง
กูไม่รู้นะ
กูไม่รู้งั้น